ท่านนายกลงพื้นที่หาดใหญ่เร่งฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัย ย้ำคืนพื้นที่สะอาดปลอดภัย เร่งเยียวยาประชาชนโดยเร็วครับโดยท่านนายกครับย้ำว่ารัฐบาลนั้นได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครอบคลุมในพื้นที่จังหวัดสงขลาและมีการเร่งพิจารณาเรื่องของการสนับสนุนทุกด้านเพื่อฟื้นฟูเขตอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาให้กลับมาโดยเร็วครับหลังจากนี้จะเป็นการเริ่มต้นกระบวนการ Step Down Recovery ครับพุ่งเป้าฟื้นฟูอาคารบ้านเรือนเพื่อให้พี่น้องประชาชนกลับสู่บ้านเรือนได้โดยเร็วที่สุดโดยขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจัดตั้งทีมเข้าไปช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนของประชาชนให้กลับสู่สภาพที่อยู่ได้ก่อนเร่งคืนสาธารณูปโภครวมทั้งให้ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองระดมกำลังด้านการป้องกันอาชญากรรมและการลักทรัพย์มีการลาดตระเวนดูแลทรัพย์สินของประชาชนตลอดเวลาอย่างรัดกุมและขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับเร่งหาวิธีการโอนเงินให้กับประชาชนกรณีที่ไม่มีระบบพร้อมเพย์เพื่อป้องกันไม่ให้มีประชาชนตกหล่นในการช่วยเหลือครับขณะนี้ทางรัฐบาลครับพร้อมเข้าสู่การฟื้นฟูสภาพพื้นที่หลังน้ำลดแล้วโดยเฉพาะการจัดการกับปัญหาขยะแต่ยังคงยืนยันว่าจะดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ที่น้ำยังท่วมขังอยู่อย่างต่อเนื่องครับเราทุกคนคนไทยกดหัวใจส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ